ครับสวัสดีครับเจอใช่ไหมครับ ครับปัญหาการใช้ตู้เย็นเล็กร้านกาแฟนะครับ แช่นมนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องการระบายความร้อนนะครับ ของตู้รุ่นนี้ เวลาไปติดตั้งนะครับ อันนี้ใช่ไหมวัดความร้อนจุดนี้นะครับ ตัวนี้จะมีตัว โชว์อุณหภูมิอยู่นะครับ ว่าตั้งกี่องศา นี่ก็ตั้งไว้0นะ0องศานะ ตอนนี้4องศาแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ความร้อนตรงพัดลมออกตรงนี้ลมร้อนลมเย็นเข้าด้านนี้นะด้านล่าง ลมเย็นเข้าลมร้อนเข้าด้านนี้ให้ลมร้อนออกด้านนี้ออก ดูดแผงจากคอยร้อนด้านในออกมานะครับ ความร้อนวัดได้ที่ 39.2 นะครับ เดี๋ยวกระแสแอมป์จะจับตรงนี้ จะได้ไม่ต้องแกะนะครับ โอเค 60.75 นะ power เอาง่ายก็จับตรงนี้แล้วกัน แสตรงนี้นะ 0.66 นะครับ 6667 นะครับตรงปลั๊ก 70 นะบางที ความร้อนก็ 39.5 นะตอนนี้เรื่อยๆอยู่ เดี๋ยวรอก่อนเขาตัดที่0องศาจะเท่าไหร่ ต้องเว้นระยะห่างนะฮะตรงนี้ ให้ดีลมร้อนตรงนี้ต้องออกไปข้างนอกเลยนะครับ แต่ปัญหาถ้าไปไว้ในซอกนะระบายความร้อนไม่ได้มันจะทำความเย็นไม่ได้นะฮะ ปัญหาก็น่าคอมเพรสเซอร์น่าจะตัด high นะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูด้านในแล้วกัน ตอนนี้วัดเท่านี้จับกระแส ให้ดูโครงสร้างด้านในนะครับ ของรุ่นนี้ ตู้เย็น เล็กนี่นะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้หน้าก็จะมีพัดลมอีกนะครับ นี่นะ มีปัญหาว่าไม่เย็นนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องระบายความร้อนคอมน่าจะ overheat นะครับ โอเคตอนนี้ขึ้นมา 39.6 นะครับ กระแสขึ้นมา 0.71 นะครับ เดี๋ยวถ้าแมวแกะให้ดูด้านในนะครับ เวลาไปตั้งหรือไปติดตั้งให้ลูกค้านะ ตอนนี้ต้อง ลมร้อนต้องออกไปข้างนอกเลยนะครับ ไม่แน่ใจเขาไปอยู่ในซอกหรือเปล่า อยู่ในซอกก็จะมีปัญหานะรุ่นนี้ บอกไว้ก่อน ตอนนี้3องศาแล้วนะครับ แกะเก็บปล่อยด้านในนะครับ ด้านในประมาณนี้นะครับ อาจจะมีกล่องควบคุมนะครับ ตัว strainer dryer อยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ย ท่อก็จะฉ่ำนะครับเนี่ย เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ตัวนี้จะมีแผง อิเล็กทรอนิกส์อยู่นะครับ แผงไฟร้อนอยู่นี่นะครับ ตัวนี้ต้องดูดความร้อนออกนะครับ ตัวนี้เป็นที่2องศาแล้ว ถ้าระบายความร้อนไม่ได้เขาก็จะมีปัญหาคอม ตัว overload ก็จะตัดนะครับร้อนเกินนะครับ ก็จะกลายเป็นไม่เย็นนะครับ ดังนั้นการติดตั้งต้อง ระบายความร้อนตรงนี้ดีๆด้วย ต้องมีที่ให้ลมร้อนออกนะครับ ความร้อนขึ้นมา 40.7.8 แล้วนะครับ ตอนนี้ที่ 0.1 องศา ใกล้จะศูนย์แล้วฮะใกล้จะตัดแล้วเนี่ยขึ้นมา 41 นะตรงนี้ต้องระบายความร้อนได้นะครับไม่งั้น ตัวนี้ลมเย็นต้องเข้าถ้าที่แคบตรงนี้ต้องมีกล่องนะ กล่องให้ลมร้อนออกไปข้างนอกครับบังคับ ลมเย็นก็ต้องมีช่องเข้าด้วยนะครับ ไม่งั้น คอมน็อกครับ น่าจะตัดไฮนะครับ ถ้าระบายความร้อนไม่ดี 1 องศาละ ความร้อนมันจะสะสมนะครับตัวนี้เหมือน แอร์บ้านนะครับ ลมเย็นเข้าด้านล่างนะครับ ลมร้อนออกด้านบน เป็นแนวทางในการใช้งานนะในเวลาไปติดตั้งถ้าอยู่ในซอกตัวนี้ต้องมี กิวหรือว่าอะไรบังคับลมนะครับให้ลมออกไปซ้ายไปขวาหรือขึ้นข้างบน ลมตรงนี้นะฮะ ต้องใส่กิวบังคับทิศทางลมนะครับให้ขึ้นบน หรือว่าออกไปข้างนอกเลยนะครับตัวนี้ก็ต้องมีลมเย็นให้เข้าได้นะครับ ด้านนี้หรือว่าด้านล่าง อาจจะเข้าด้านล่างได้อยู่นะตัวลมเย็น แต่ว่าปัญหาคือลมร้อนนะครับลมร้อนตัวนี้ต้องออกทิ้งไปเลยนะครับ อย่าให้กลับมาที่ลมเย็นนะครับก็จะมีปัญหา ระบายความร้อนไม่ได้นะครับ โอเคหรือตอนติดตั้งนะครับตอนนี้ความร้อนขึ้น 41.2 แล้วนะ เอาเทอร์โมมิเตอร์จับตรงนี้ด้านหลังก็ได้นะครับ ว่ามันลมร้อนได้ออกประมาณนี้ไหมนะครับ ถ้าร้อนมากกว่านี้ก็มันไม่ไหวนะครับ overheat นะครับ อย่างที่ช่างแมวว่าต้องหากิวใส่นะครับถ้าที่แคบนะไม่มีที่จริงๆ ถ้าดันอันนี้ชิดผนังก็เรียบร้อยจบนะครับ ระบายความร้อนไม่ได้ยังไงก็ตัดนะครับ คอมตัดแน่นะครับ คอมจะน็อกนะครับตัดไฮ ตอนนี้กระแสขึ้นมา 0.072 นะครับ นี่นะ นี่ความร้อนเพิ่มนะขนาดที่โล่งๆนะครับเนี่ย 41.7 นะครับ เกือบจะ 42 องศาแล้วนะครับความร้อนขนาดที่โล่งๆนะ ว่าถ้าที่แคบจะขนาดไหนนะครับ ยัง 1 องศาอยู่นะยังไม่ศูนย์นะครับ ยังไม่ตัดนะครับ ความร้อนขึ้น 42.1 นะครับ ก็ยังไม่ตัดนะ 0.1 กระแสขึ้น 40 เมื่อกี้ 70 0.72 73 นะเมื่อกี้ ความร้อนเยอะอยู่นะ พอกับแอร์บ้านนะครับ ตัดแล้วนะครับ 0 องศาความร้อนอยู่ที่ 42.3 นะครับ ดูก่อนว่าตัดนานขนาดไหนนะครับ 42.6 ตัดนะครับ 42.6 ตัดแล้วครับดู ตั้ง2 แอมป์เลยเด้อ ตอนนี้ตัดนะครับแค่วงจรอิเล็กทรอนิกส์ทำงานนะ 0.023 พัดลมน่าจะตัดไปด้วยนะครับ ทั้งคอยร้อนคอยเย็นตัดหมดนะ ก่อนหน้านี้จับดูแล้วนะครับ standby อยู่ที่ 0.3 23 เริ่มขึ้นมาครับ 0.5 องศานะครับ จะทำงานที่เท่าไหร่นะครับ จาก 0 องศาขึ้นมา 5 องศาหรือเปล่า 6 องศานะครับ กระพริบกระพริบนี่ก็คือใกล้คอมเพรสเซอร์จะทำงานนะ 0.6 อยู่นะฮะตอนนี้ ยังไม่ทำงานนะ ความร้อนยังอยู่ที่ 42.4 อยู่โอเคทำงานที่ 0.7 นะครับ ก็ต่างกันที่ 7 องศานะครับ 7 องศา จาก 0 เอาสตาร์ทใหม่ๆอะไร 0.77 นะครับ โอเค นะครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะในการจะเอาไปติดตั้งใช้งานนะครับ ก็พยายามเน้นให้ระบายความร้อนได้นะครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน การติดตั้งก็ระมัดระวังนะครับด้านหลังอย่าชิดมากนะครับต้องมีให้ที่ระบายความร้อนได้ หรือว่าจะทำเป็นกั้นก็ได้นะระหว่างความร้อนความเย็นแยกกันเลย กั้นตรงนี้ ไม่ให้ความร้อนไปชนกับความเย็น ถ้ามันถึงกันมันก็รวมกันเลยนะครับ